สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับผม ค่ำๆ มาแล้ว มาเบิ่งศาลพระภูมิครับ อันนี้ทางซ้ายมือเขาเอิ้นศาลพระภูมิครับพี่น้องครับ ทางขวามือเรียกศาลเจ้าที่ครับ เพิ่นเตรียมของไว้บางอย่างที่เตรียมไว้ได้ครับ เดี๋ยวมาถ่ายซุปเปอร์สตาร์ สองคนนี้ผู้ติดตามรวมกันน่าสิล้านขึ้น
อิหยังก่อน
ผู้ติดตามสองคนนี่วะ รวมกันน่าสิล้านขึ้น
ขอบคุณน้อง เป็นฮักเป็นแพง
อิหยังคือจั่งไอ้หนาวปานนั้นบ่
หนาว
หนาว
ก็บอกแล้วให้หาคู่ครอง
ฮะ
มันสิบ่หนาว
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เห็น
อยู่ไส
มาเฮ็ดศาลพระภูมิมื้อเช้าซั่น
บ่
เขาว่าเณรมื้อนั้นสิไปงานโนนคูนอยู่เด้
บ่
เณรที่เฮาเห็นอยู่หน้าเวทีน่ะ
โอ้
เพิ่นสิไป
มื้อนั้นอยู่ไสก็คืออยู่
เบญจลักษ์
เออ เบญจลักษ์
ขาวๆ นั่นแหละ ไปละมื้อ
เณรนี่ก็สิบ่เว้นบ่
บ่ละเนาะ
ปาด
เพิ่นมักผู้ชายในเครื่องแบบ
บ่
แม่น
ปาด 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 <laughs> เณรแล้วก็สิเว้น โอ้ ประเทศขี้กากกินหัวจะได้บ่ซั่น
มื้อนี้ก็สินอนอยู่นี่ล่ะ นอน 6 โมงก็ตื่น
มื้อนี้ได้จักวิวแล้ว บ่แม่นรวมใส่ล้านกว่าวิวแล้วบ่ พ่อกรรชัย
ล้านในไส 200,000 ข้อยก็ดีใจพอตายแล้ว
พุ่นน่ะ มันน่าต่ำกว่าล้านเลยนี่
ตายหยัง
เจ้าก็เต้นเบิ่งติล่ะ เต้นเบิ่งให้เขาเบิ่ง
ข้อยอยู่จังซี่ล่ะ ข้อยบ่อยากไป มันหนาว มันหนาว มันบ่มีแนวถ่ายแหม ข้าข้อย
ว่าแต่ผู้อื่นใส่เกิบแตะเพิ่นว่า เพิ่นพุ่นน่ะ เบิ่งเพิ่นครับ
สูสีกันแล้วเฮา
บ่เบิ่งได้เขาเจ้าสิว่าเอา
หน้าหนาวต้องใส่เกิบโบก บ่ไหว เย็นหลาย
แม่นบ่
เย็น อยู่เวทีทุ่งนาเดี๋ยวครับ ดึกๆ มา 10 กว่าองศา
แม่น
17 18 องศา
มื้อนี้ก็ลงทุ่งนากัน ที่แรก
เดี๋ยวนี้ 18 องศา
ที่แรกข้อยเบิ่งว่าถ้าไปโรงเรียนข้อยสิไปเห็นบ่ มื้อนี้เขาโพสต์เหมือนเดิมอีกแล้วครับ วันนี้ทุ่งนา
อันนี้งานอีหยังครับ คือยังไม่อยู่ในทุ่งนา
บ่รู้
บ่ได้กั้นบ่ บ่ได้กั้นสังกะสี
กั้น
กั้นเขาก็อยู่ทางนอกไปเนาะ
อ๋อ
หนาวว่าซั่น เดิกๆ 4-5 ทุ่มลองเบิ่งซะแล้ว
เดี๋ยว 4-5 ทุ่มแล้วนี่ หัวค่ำมานี่ก็ลมแฮงครับพี่น้องครับ ผู้ใดจะมา
ไปจักโมงมื้อนี้
นี่ครับ มาเบิ่งศาลต่อครับผม จะเล่าให้ฟัง ด้านซ้ายมือเอิ้นว่าศาลพระภูมิครับ ด้านขวามือคือศาลเจ้าที่นะครับ อันนี้เพิ่นติดตั้งไว้ซื่อๆ ครับ ยังไม่ทำพิธีบวงสรวงหรืออิหยังทั้งนั้นนะครับ ได้ถึงเวลางานก็จะทำพิธีอีกรอบหนึ่งครับ น่าจะ 26 นะครับ ก็จะมีเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ มา ก็คือจะเล่าให้ฟังครับผม โอ้ พระอาทิตย์ทำไมสวยขนาดนี้พี่น้องครับ บรรยากาศในวันนี้ครับ พระอาทิตย์สวยงามมากครับ นี่ครับ ด้านซ้ายมือคือศาลพระภูมิครับ ด้านขวามือคือศาลเจ้าที่ครับ ขอตัดสีเขานิดหนึ่งครับ เอาเคล็ดนะครับผมพี่น้องครับ อาจจะดูโดดขึ้นมานิดนึง แต่ก็บ่เป็นหยังครับ เราเอาเคล็ดดีกว่านะครับ แล้วก็ขออนุญาตขึ้นนะครับ มันพอดีเหมาะเจาะมากครับที่ผมเฮ็ดฐานไว้นี่ครับ นี่พอดีพอดีครับ ตรงนี้กับตรงนี้ครับ เอาไว้ถวายอาหารนะครับผม อาหารของเซ่นไหว้ต่างๆ ครับ นี่ครับ ส่วนด้านบนคือศาลพระภูมิครับ โอ้ ใหญ่มาก แต่ก็พอดีพองามครับ นี่ครับ ใหญ่มากครับพี่น้องครับ ใหญ่มากและสวยงามมากครับ มาดูมุมสวยๆ แบบนี้ครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ ขอเลาะเบิ่งด้านหลังนะครับ ด้านหลังครับ สองศาลนี้ครับ อันนี้ไอ้เจ้าคนขายมันว่า เรือนเศรษฐีป่ะครับผม อันนี้น้องเพิ่นมาจัดผ้าบ่ครับนี่ น่าจะเป็นพระอาจารย์ครับ ให้มาช่วยงานครับ นี่ครับ สวยงามขนาดไหนครับ เทียบกับบ้านนะครับผม นี่ครับ งดงามครับ บรรยากาศรอบๆ ครับผม คุณครับ บรรยากาศนี้สวยงามมากครับ เบิ่งครับ แต่ก็จะหนาวเย็นๆ นะครับ ยามค่ำๆ มาแบบนี้ครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับ ผ้าห่มแล้วก็เสื้อกันหนาวครับ ยาแก้แพ้นะครับ ถ้าเกิดใครเป็นโรคภูมิแพ้ดีๆ ครับ ลุงเราบ่หนาวนะครับ ลุงไม่หนาวเลย นี่ครับ ทางวัดเพิ่นมาอันนี้ ตั้งอันนี้ไว้ให้ครับ ก็มีแขกคนมาครับ พระอาจารย์เนี่ย อยากให้ตั้งข้างๆ ครับ ผมก็เห็นด้วยอยู่ครับ เพราะว่าด้านหน้าให้บ้านมันโล่งครับ โชว์บ้านไว้ก่อนครับ ด้านข้างๆ แล้วก็ไว้เป็นที่รับรองครับ แขกไปไทมานะครับเนาะ ครับ สองไงครับ ถ่ายกันเองแล้วครับ
อีกอย่างหนึ่งก็ต้องขอบคุณนี่ครับ พ่อช่างศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ เป็นผู้สร้าง
เป็นผู้สร้าง ครับผม ครับผม
สวยงามมาก ผมมายามใด ผมมาถ่ายคลิปยามใด ผมย่องแต่พ่อช่างว่า ฝีมือ
ลาวอยากให้ผมไปชัยภูมิพี่น้องเอ้ย
มีโอกาส ผมอยากให้ลาวไปเฮ็ดให้จักอันละ ยังว่าจักหลักหลายจัก
ข้อยบ่มีโอกาสดอก ลาวบ่ไปเฮ็ดให้
ผม
ไปต่อลาว
ผมก็มาเรื่อยๆ เนาะ เห็นตั้งแต่ลาวใส่ฐานราก ตั้งแต่ลาวเฮ็ดอิหยัง ลาวเป็นงานที่เนียบ เนียบมาก
แล้วก็เป็นช่างที่ดราม่าลงบ่อยที่สุด แต่ลิตรเราอยู่เด้ แล้วก็ผ่านมาหลาย
บ่ ทุกวันนี้ไม่ค่อยกลัวแล้ว
มีอยู่
ชิน ชิน
บ่ครับ คือบางคน
ทำไมทำช้า ทำไมนู่นเนี่ย
แม่นๆ ทำไมทำช้า ทำไมอย่างงู้น ทำไมอย่างนี้ ทำไมอย่างนู้นอย่างนี้ครับ
ทำไมหลังคาไม่มุงสักทีน่ะ
แม่นครับ
มีตลอด
มีตลอดครับ
แต่พ่อช่างเราสุดยอดเลย
คอยเฮ็ด
บ่ครับ คือถ้าเกิดเรา คือมันมีเหตุผลแล้วมันเป็นเรื่องจริงของมัน เราก็ไม่ได้กลัวว่าที่จะตอบคำถาม เราก็มีหลักฐานว่า ทำไมเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ เพราะว่าตอนนั้นช่วงนั้นที่สร้างมาเลยครับ หลังคาพวกนี้ครับ มันจะหายากเอง หายากมาก รู้สึกว่าปกติต้อง 6 เดือน ของอุ๋งอิ๋งมาประมาณสัก 3 เดือนมั้งครับ มีคนเขา มีคนคือเขาเจ้าถ่าบ่ได้บ่ไหวสินะ เขาเลยไปเอาหลังคา แล้วพอดีมันก็เป็นรอบ มันก็มาหาเราพอดี มันก็เลยได้มาก่อน ปกติจะประมาณ 6 เดือน ช่วงนั้นประมาณ 6 เดือนครับ อันนี้ 6 เดือนแน่นอนเลยครับ แล้วอันนี้ก็จะได้มาเร็วกว่าปกติไป ก็ถือว่าโชคดี
เข้าไปข้างในเย็นเย็น
ของเพิ่น แล้วก็โชคดีของผมนำ
ซุ่มมันเย็น
บอกบ่ถืก ยอด
เดี๋ยวแล้ววันนี้ก็มาถึง
ครับ แล้ววันนี้ก็มาถึงครับ
อีกไม่กี่วันนี่แหละ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
ครับ
อุ๋งอิ๋งเข้าวงการหมอลำมาในช่วงนี้มั้ง เพราะว่าที่มาออดิชั่นอยู่นี่ บ้านหนองคู
ครับ
แถวๆ นี้แหละ
ใช่
ผมจำได้ว่าปีนั้นหนาวมาก หนาวจริง
วันที่ 5 ธัน
ๆ ไม่ น่าจะไปปลายปีครับ
ปลายปี
ไปปลายปี
ธันวานี่แหละ
ช่วงธันวาครับ
เรามาจากเมืองเลยวันนั้น
มาจากเมืองเลย 506 กิโล
ขอบคุณ
ที่มาเล่นอยู่
พี่น้องปองปายเอาไว้ส่ำนี้ เพราะว่าผมจำได้ เพราะปีนั้นน่ะ คือประมาณมีนาแบบปีหน้านี่ ผมสิมีหมอลำ พอดีเฮ็ดบุญให้แม่นะ ผมไปเอาวงแม่นกน้อยมา
ครับ
ผมก็เลยมาเบิ่ง เอ๊ะ เขาเฮ็ดจั่งใดกัน ไอ้หมอลำแล้วทำยังไงกันจั่งซี้นะ ผมบ่เคยจ้างหมอลำ บ่เคยเบิ่ง บ่เคยเฮ็ดนะ ผมตั้งใจว่าสิมาเบิ่ง มื้อนั้นหนาว หนาวมากๆ ผมเลยบ่ออกมาจากเฮือนเลย ลมแฮงขนาด จำได้ เพราะว่าที่จำได้นะ ที่จำได้ว่ามี แล้วก็คือช่วงอาทิตย์ถัดมาหรือประมาณสักไม่อาทิตย์ 2 อาทิตย์แหละ คนชาวบ้านเขาเจ้าก็ซาว่า โอ้ แบบ อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง ลูกพ่อใหญ่เอก คือผมบ่แม่นคนอันนี้นะครับ
สาวน้อยนู่นนี่นั่น
แม่นๆ คือ
ดังขนาดจังซี่บ่
คือเพิ่งนี่จะมาเบิ่งในยูทูบ เขาเจ้าก็ได้ขอเบิ่งแหน่เป็นจั่งใดจังซี่นะครับ ผมบ่ฮู้จักสาวน้อย ผมบ่ฮู้จักหมอลำ ผมไม่รู้จักหมอลำ
อยู่ใกล้กันก็บ่ได้รู้จักกัน
บ่ฮู้จักกัน เพราะว่าคือเราก็ไปทำงานของเรา คือแบบผมไปซุมื้อนี้ละ แบบเราก็
คนละสายงาน
คนละสายงานครับ แต่ที่จะมาดูหมอลำมื้อนั้น คือว่าที่ตั้งใจจะมาดูสาวน้อย เพราะว่าคืออยากเบิ่งว่าหมอลำน่ะ เขามีอะไรกันบ้าง แล้วก็คือมีค่าใช้จ่ายอะไรแบบไหน แต่ว่าตอนนั้นจ้างแม่นกน้อยไว้แล้ว เพราะว่ามีนาอย่างนี้จะแสดงแล้วทีนะครับ ว่าคืออยากว่าเขามีค่าใช้จ่ายอะไร เขาแสดงยังไง แล้วเจ้าภาพต้องขึ้นยังไง เฮ็ดอีหยังจังซี้นะ บ่ฮู้จักครับ
ครับ
ก็เลยตั้งใจว่าจะมาดูหมอลำ โอ้โห หนาว หนาวมาก ปีนั้นหนาว หนาว หนาวกว่านี้อีก
บ่ได้มา
บ่ได้มาครับ แต่ว่าหลังจากนั้นก็มีข่าวมาแบบที่บอกนี่แหละครับผม นี่นะครับว่ามีข่าวมา
ในยูทูบ
ในยูทูบ เขาบอก โอ้โห นี่ว่าคืนเดียวเป็นล้านวิว เดี๋ยวๆ ให้ฟังให้เบิ่งแหน่ หน้าตาเพิ่นผู้จั่งใด แล้วก็เสียงเป็นจั่งใดจังซี้นะ ถึงได้รู้จักว่า อ๋อ อุ๋งอิ๋งอยู่บ้านหนองคู แต่ว่าก็ไม่ได้รู้
นางจับไมค์ขึ้นไปเนาะ แสงตะเวนจ้าเนาะ
ครับ
ทุกคนแล่นกันไปถึงหั้น เสียงสาด เสียงพุ่ง เสียงคือยัง
อือฮึ
เนาะ
ยิ่งเข้าไปในหู
อือฮึ
ครับ
ยิ่งเข้าไปในประสาท คนต้องแล่นมาเบิ่งทุกคนอ่ะ
อันนี้ ครับ ทวนความจำให้พี่น้อง
ทวนจำให้พี่น้องฟังครับผม
คอยนั่ง
เดี๋ยวพี่นี่ซีรีส์สำหรับคุณท่านเธอก่อน สวัสดีครับ
ครับ